สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเรามีรถตู้หัวจรวดครับ Hiace มาชี้เป้ากันครับก็รถคันนี้เป็นตัว Super Custom นะครับช่วงยาวนะครับนะสภาพพร้อมใช้ นี่รายละเอียดนี่ผู้ขายบอกตัวถัง body นี่เดิมๆครับไม่มีชนหนักครับสียังสวยครับ ริ้วรอยนี่ก็มีบ้างนิดหน่อยครับตามอายุการใช้งานครับ ช่วงล่างไม่ดังครับขับนุ่มๆครับด้านหลังนี่เป็นคอยสปริงแท้โรงงาน ล้อแม็กก็ดอกยางยังหนา เครื่องเดิมโรงงานครับเป็น 2RZ นะครับนะเบนซินหัวฉีดครับเกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดา ภายในนี่ถือว่ายังสวยครับสะอาดไม่โทรมครับเบาะเป็นกำมะหยี่ครบครับไม่ขาดไม่ย้วย เบาะนั่งแถวแรกนี่สามารถหมุนกลับหลังได้ด้วยครับนะก็เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัว Super Custom เขาเลยนะครับนะ กระจกขึ้นลงนี่เป็นปรับไฟฟ้าได้ครับกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าได้ครับนะไฟฟ้าใช้ได้ทุกจุดครับ เซ็นทรัลล็อกทั้งคันครับเครื่องเสียงนี่ก็มีฟังใช้ได้ครับเอกสารครบพร้อมโอน รถคันนี้ดูรถได้แถวพระราม 9นะครับนะถนนเลียบด่วนสนใจก็สามารถติดต่อไปได้เลยครับผ่านลิ้งค์ Facebook เจ้าของรถด้านล่างคลิปนะครับ ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ 179,000 บาทครับราคานี้ถือว่า ไม่แพงเลยนะครับนะกับราคานี้นะกับเจ้าตัว Super Custom นี่ เพราะว่าอุปกรณ์ภายในเขาเนี่ยค่อนข้างจะ เยอะนะครับนะถ้าเป็นตัวนี้นะครับนะบอกไว้เลย แล้วก็เบาะหุ่นยนต์ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากนะสำหรับสายออกทริปท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย เหมาะมากเลยนะครับนะก็ที่เหลือก็แนะนำให้ไปดูจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับ โอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ